สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ เราก็มาพบกันในส่วนของ EP ที่ 10 เนาะสำหรับผลงานแนวทางค่ะของเลขเด็ดสำนักดังค่ะ ที่ทางช่องได้นำมาแบ่งปันให้นะคะ ก็มีข้อมูลชุดสำนักที่ FC ถามหากันมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทั้งชุดเลขเด็ดแล้วก็เลขดับเนาะเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะคะว่าข้อมูลในคลิปนี้ค่ะสำหรับแนวทางงวดวันที่ 17 มกราคม 2568 จะมีข้อมูลชุดอาจารย์ท่านใดกันบ้าง ก่อนอื่นค่ะทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูชุดผลงานของใบฟ้ากันก่อนเลยนะคะ ผลงานแนวทางงวดนี้เจาะข้อมูลชุด 3 ตัวก็จะให้ 749 547 แล้วก็ 548 เจาะข้อมูลชุด 2 ตัวจะมี 46 47 48 56 57 แล้วก็ 58 นะคะ ตัวเลขให้มาก็ไม่เยอะเลยก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณของ @ใบฟ้าด้วยค่ะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของลุงแป้น แนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ให้มาอันนี้ก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เจาะข้อมูลชุด 3 ตัวของลุงแป้น ก็จะให้ 591 687 แล้วก็ 881 เจาะข้อมูลชุด 2 ตัวจะมี 91 83 52 แล้วก็ 85 ค่ะ จริงๆชุดผลงานของลุงแป้นก็ นานๆจะเข้าทีนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านได้เนาะ แอดก็ขอบคุณของลุงแป้นด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของ @แสงเดือนกันเลยค่ะ เป็นข้อมูลชุดบนค่ะ 9 ชุดเต็ม แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มานะคะ ก็พลาดไปหลุดไปเนาะ สลากออก 09 ส่วนแนวทางงวดนี้ข้อมูลชุดบนค่ะของ @แสงเดือนจะให้ 26 16 98 18 20 70 47 48 แล้วก็ 49 ตัวเลขให้มาก็ไม่เยอะเลย แอดก็ขอบคุณของ @แสงเดือนด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่110หน่วยบนของเวียงพิงกันเลยค่ะ แนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ให้มา ก็เข้าไป3ตัวเลยนะคะ สลากออก209เนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ของเวียงพิงให้เลข2เลข3เลข7เลข8แล้วก็เลข0ก็ไม่รู้ว่าข้อมูลชุดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณของเวียงพิงด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของแอดพิมมี่กันเลยนะคะ แนวทางงวดที่แล้วค่ะ ข้อมูลชุดนี้จะเป็น10ล่างกับหน่วยล่างของเขา ก็ให้มานะคะ10ล่างก็พลาดไปเนาะ ส่วนหน่วยล่างค่ะเลข1ก็เข้าไปนะคะ สลากออก51แนวทางงวดนี้ข้อมูลชุด10ล่างของเขาจะให้เลข0เลข1เลข3เลข4เลข5เลข6เลข7แล้วก็เลข2ข้อมูลชุดหน่วยล่างก็ให้เลข0เลข2เลข4เลข5เลข7เลข8เลข1แล้วก็เลข3ส่วนข้อมูลชุด10หน่วยบนแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วนะคะ สามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเราใน EP ที่9แอดก็ขอบคุณของแอดพิมมี่ด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นของแอดตั้มมาตามสัญญาค่ะ จะเป็นข้อมูลอันนี้2ตัวพิกัดบนนะคะ10ชุดด้วยกันค่ะ ประทานโทษค่ะบนล่างค่ะ ตัวเจาะจะให้05 07 08 26 27 28 67 68 78 แล้วก็96ก็ข้อมูลชุดล่างของเขาที่ลงเรื่อยๆแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วเนาะ สามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา ขอบคุณของแอดตั้มด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นเลขติดบนของหนุ่มขอนแก่น แนวทางงวดนี้ให้เลข1เลข4เลข7แล้วก็เลข9แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นของภาพปริศนาปกแดงนะคะ ก็แนวทางงวดนี้ค่ะ FC ท่านใดชื่นชอบเกี่ยวกับการแปลตัวเลขน้อยเนาะ ก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยนะคะ ชุดนี้จะเป็นเด็กน้อยค่ะ ก็มีผมจุก2จุกนะคะ ใครแปลได้เลขอะไรยังไงก็สามารถเมนพูดคุยกันไว้ใต้คลิปได้เนาะ ส่วนชุดต่อมาจะเป็นตัวที่เขาแปลมาให้แล้วนะคะ จริงๆก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง ก็สามารถนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลงค่ะ แอดก็ขอบคุณของภาพปริศนาปกแดงด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่เลขแต้มของอาจารย์คมกันบ้างนะคะ ชุดแรกจะเป็นแต้มรวม3ตัวพิกัดบนสูตรที่1แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้แต้ม1มาค่ะ ก็เข้าไปอยู่เนาะสลากออก209ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ แต้มรวมค่ะสูตรที่1ให้เลข1นะคะ เลข2เลข3เลข5เลข6แล้วก็เลข7อันนี้เป็นชุดเป็นเลขแต้มนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นแต้มรวม3ตัวพิกัดบนสูตรที่2แนวทางงวดที่แล้วแต้ม1ก็เข้าไปเช่นเดียวกัน ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ แต้มสูตรที่2ให้แต้ม2แต้ม7แต้ม8แต้ม0แต้ม5แล้วก็แต้ม6ชุดต่อมาจะเป็นแต้มรวมนะคะ สูตรที่3แนวทางงวดที่แล้วให้มาแต้ม1ก็เข้าไปเช่นเดียวกัน ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ แต้มรวมสูตรที่3ให้แต้ม8แต้ม9แต้ม0แต้ม1แต้ม2แล้วก็แต้ม4ส่วนตัวเจาะยังไม่มานะคะ เดี๋ยวถ้ามาแอดจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง ขอบคุณของอาจารย์คมด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นแต้มนะประธานโทษค่ะ จะเป็นข้อมูลเลขดับกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นชุดดับของนาคิโนค่ะ ชุดนี้จะเป็น2ตัวพิกัดบน อันนี้ก็แนวทางงวดนี้น่าจะเป็นแต้ม1นะคะ แต่ตัวเจาะให้มาก็จะมี 0110 29 ค่ะ 38 47 56 65 74 83 แล้วก็90ส่วนข้อมูลชุดล่างแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วสามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณของนาคิโนด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นชุดดับของเฉินหลงค่ะ ชุดแรกจะเป็นดับบนร้อยหน่วยของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้เลข3มา สลากออก209หลักร้อยออกเป็นเลข2หลักหน่วยออกเป็นเลข9ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนร้อยหน่วยของเฉินหลงให้เลข2ส่วนดับล่างทุกหลักของเขาแนวทางงวดที่แล้วให้เลข9มา สลากออก51ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของเฉินหลงให้เลข3แอดก็ขอบคุณของเฉินหลงด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นดับบนทุกหลักของกบเคโรแนวทางงวดที่แล้วให้เลข9มา สลากออก209อันนี้ก็ไม่ผ่านนะคะ เลข9ไปออกหลักหน่วย ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของกบเคโรให้เลข2 ต่อมาจะเป็นดับล่างทุกหลักของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้เลข 9 มา สลากออก 51 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของกบเคโระให้เลข 7 ชุดต่อมาจะเป็นดับหลักร้อยของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้เลข 6 มา สลากออก 209 หลักร้อยออกเป็นเลข 2 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลักร้อยของกบเคโระให้เลข 3 แอดก็ขอบคุณของกบเคโระด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เนาะเดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ